สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีสร้างรายได้จากค่าแนะนำกันค่ะ หนึ่ง แชร์โครงการให้ลูกค้าที่สนใจ สอง ลูกค้าลงทะเบียนเพื่อรับส่วนลดพิเศษ สาม ได้รับค่าแนะนำเมื่อลูกค้าโอนกรรมสิทธิ์ค่ะ ในเมนูโครงการที่เข้าร่วม เราสามารถค้นหาโครงการตามประเภท หรือกองโครงการจากคุณสมบัติค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาดูในโครงการ จะมีรายละเอียดข้อมูลโครงการค่ะ สามารถกดแชร์ลิงก์ให้ลูกค้าตามช่องทางต่างๆ เช่น ไลน์ WhatsApp ไอ จี เอ็กซ์ หรือจะโพสต์ Facebook ก็ได้เลยค่ะ เมื่อลูกค้าเปิดลิงก์ที่ได้รับ ให้กดรับดีลพิเศษจากเพื่อน กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน แล้วกดลงทะเบียนได้เลยค่ะ สามารถดูสถานะลูกค้าได้ที่เมนูประวัติการแนะนำค่ะ